สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงาน Cut out animation นะครับ เพราะว่าระบบโปรแกรมเนี่ยมันสามารถ ทำได้ถึง สาม ระบบคือ Traditional animation นะครับ แล้วก็ Paperless animation แล้วก็ cut out animation นะครับเราวันนี้เรามาเรียนรู้ก่อนว่าระบบการทำ cut out animation มันเป็นยังไงนะครับ cut out animation นี่ก็คือตัวมันจะเป็นลักษณะการแยกแยก แขนแยกขาแยกหน้านะครับ แล้วก็เอามาเชื่อมเหมือนกับ ใส่กระดูกใส่ลิงก์ใส่อะไรเพื่อให้มันขยับ ตามที่เราตั้งค่านั่นเองนะครับ ถ้าเป็น paperless animation เนี่ยมันก็จะเขียนแบบ คล้ายๆกับ traditional ครับก็คือเขียน frame by frame ไปนะครับ แล้วก็เขียนตามรูปแบบ <coughs> ในการทำ animation ไป แต่ cut out นี่ก็เหมือนกับเอากระดูกมาใส่นะครับ เอาตัว ทีนี้เขาในใน cut out เขาจะเรียกว่า deform หรือว่าตัว bone อะไรที่จะเอามาเชื่อมนะครับ การทำ cut out animation เนี่ยมันก็จะค่อนข้างยุ่งยากช่วงแรกนะครับ แต่พอทำไปแล้วปุ๊บเราก็จะเป็น library เราก็สามารถเป็น reuse ได้เอามาใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ <coughs> แต่อาจจะ ต้องรู้เทคนิคนิดนึงนะครับในการทำ cut out แต่ถ้ารู้แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็save เวลาในการทำงาน animation ได้ได้ได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับผม คร่าวๆครับอันนี้คือตัวที่อาจารย์ทำเสร็จแล้ว ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อาจจะยังเชื่อมไม่ไม่หมด แต่ก็ถ้าดูตาม node นะครับ node ก็จะ เยอะนะครับ อ่าอันนี้คือ node ก็จะค่อนข้างจะเยอะในการเชื่อมนี่คือเชื่อมยังแบบไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ เชื่อมให้ประมาณหนึ่งให้ดูเป็นไอเดียก่อนนะครับ อันนี้ก็คือตัวละคร อ่ายกตัวอย่างนะครับ แต่อย่างหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะหน้านี่เขาแยกหน้าออกมาเห็นไหมครับ หน้าอันนี้ก็ตัว อ่าอันนี้หูหูเขาเราแยกเป็นชิ้นเป็นส่วนออกมานะครับเห็นไหมครับ ก็คือเราแยกเป็นชิ้นส่วนออกมานะครับ แขนเนี่ยนะ เราแยกเป็นชิ้นส่วนออกมาเลยนะครับเห็นไหมครับ แยกแล้วก็นี่ก็ตัวนะฮะ แยกแล้วเป็น detail เราก็สามารถแยกได้ทุกส่วนนะครับ ขา แยกมาหมดนะครับแม้แต่มือนะครับเห็นไหมเราแยกได้หมดเลยนะครับผม ครับอันนี้ก็เท้านะครับ ตาเห็นไหมครับ ตานะครับ จมูกนะครับ แยกมาหมดเลย ปากนะครับ ก็แยกหมดนี่คือปากนะครับ แยกมาได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ cut out animation เนี่ยครับผม ข้อดีของ cut out animation เนี่ย สมมุติว่าการที่เราจะ move หน้าเนี่ย เราก็แค่แยกนะครับ พอแยกปุ๊บเนี่ย ในการ move ต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้จะเป็นขอเป็นครับ นี่ครับ แยกหน้านะครับ เราแยกได้เลยนะครับ แล้วก็ move ได้นะครับ แม้แต่ตา ตานี่เราก็มันก็เป็นที่จะเป็นสามารถทำให้เรา move ได้ในในในตาขาวนะครับ เห็นไหมฮะ เราไม่ต้องไปเขียนใหม่นะครับ หรือว่าเขียนหลายๆครั้งนะครับ เราก็ทำเป็น library เก็บแม้แต่ตาดำตาขาวนะครับ ได้หมดเลย move ได้หมดเลยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ดูข้อดีนะครับ พอเราแยกหมดเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมอย่างตัวอย่าง ตัวแขนนะครับ ตัวแขนเนี่ยเราก็เชื่อมครับ เราก็สามารถยกได้ทั้งแขนไหมครับ แขนนะครับ แล้วก็อันนี้คืออ่ะอันนี้หัวมันศีรษะมันนะครับเห็นไหมโยกได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ขานะครับนะครับ <coughs> ก็สามารถขยับตามนี้ได้เลยนะครับ <coughs> ครับเห็นไหมฮะตอนนี้มันยังมีความสามารถมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับ อย่างตัวอย่างอาจารย์ทำไว้นะครับ อย่างหูเนี่ย ถ้าเราใช้ตัว deform <coughs> นะครับ เห็นไหมฮะ deform เราสามารถขยับ เห็นไหมฮะ ขยับได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตามที่ต้องการ action ไปนะครับ นี่ขยับ นี่คือ deform ที่เป็นสามารถแบบ mark รวมตัวครอบทั้งหูได้เลย หรืออีกแบบหนึ่งนะฮะ deform มันจะมีตัวที่อาจารย์ตั้งไว้นะครับ แบบที่หนึ่งอันนี้อันนี้แบบที่หนึ่งเอาแบบที่หนึ่งก่อนก็ได้ มันก็จะขยับปกตินะครับ ขยับปกตินะครับขยับปกติ <coughs> ขยับปกตินะครับ แบบที่สองอย่างที่อาจารย์ทำเมื่อกี้นะครับ ก็คือขยับได้ทุกส่วนนะครับ ได้ทุกส่วนนะครับ ได้ทุกส่วน แบบที่สามนะครับ <coughs> เราก็ขยับได้เป็นชิ้นอย่างนี้ดึงยืดดึงออกได้เลยเห็นไหมครับ deform นะครับ นี่คือข้อดีของ cut out animation ที่เราจะสามารถ ทำเป็น animation ซึ่งปัจจุบันนี่ค่อนข้างนิยมในในซีรีส์ของของฝรั่งนะครับ ที่เขาทำส่วนใหญ่จะเป็น cut out animation ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าทำ cut out ได้เก่งๆเนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องกระตุกนะฮะมันก็จะ smooth นะครับ แล้วก็ไปศึกษาเรื่องแค่เรื่อง slow out slow in ทำไงให้ movement ในการทำ animation มันดูแล้วมันมี overlap overshoot มากๆนะครับ แล้วก็ <coughs> การทำงานเนี่ยก็จะสะดวกนะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็อาจยังชอบที่เป็นแบบดั้งเดิมอยู่ แต่จริง ๆ แล้วคนที่ทำงานแบบดั้งเดิมแล้วมาปรับทำ cut out animation เนี่ย จากที่เราใช้เวลาหนึ่งซีรีส์เนี่ย ใช้เวลาเป็นหลาย ๆ เดือนเนี่ยอาจจะเหลือย่นมาเหลือครึ่ง ๆ นะครับ ในเวลา timing นั่นคือข้อดีของ cut out animation นะครับผมเอ่อวันนี้อาจารย์จะ intro แค่ cut out animation ระบบ cut out เฉยๆครับ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะครับ เราจะมาลองทำกันดู แล้วก็เอามาเชื่อมกันดูนะครับ จะได้รู้ว่า cut out animation เนี่ยมันมันสะดวกยังไงแบบไหนนะครับ ตัวที่เสริมนะฮะที่มีมานานแล้วอย่างสมมติว่าเราทำบางทีอาจจะถามตอนนี้เลยก็ได้ว่าแล้วสมมติว่าเวลาเรา move ไปเนี่ย move แขนไปแล้วมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนท่าทำไงครับ มันก็จะมีตัว swap ฮะตัว swap นะครับที่อาจารย์ทำไว้คร่าวๆนะครับ ตัว swap นะฮะ swap ก็คือเปลี่ยนนะฮะเห็นไหมฮะ swap เรา swap ได้เลยเราทำ library เก็บไว้เรา swap ให้มันเป็นมือแบบด้านข้างหาด้านสี่ห้าอย่างเงี้ยตัว swap ออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกในการทำ animation ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ทำงานอาจารย์ก็ไม่ได้ทำ cut out ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ก็เอามาประยุกต์นะครับเอามาผสมผสานและทำงาน แล้วทำให้งานเราไวขึ้นนั่นเองนะครับ บางครั้งบางทีถ้า cut out มันยุ่งยากในบาง movement เนี่ยเราก็เขียนเอาเลยนะครับ เขียนเอา insert เข้าไปเลยนะครับ บางส่วนถ้ามันไม่ได้ขยับมาก หรือว่า movement ไม่ได้ซับซ้อนมาก เราก็ใช้ระบบ cut out นี่ครับ มันก็จะสะดวกอย่างมากเลยนะครับผม ครับ ก็วันนี้ก็แนะนำเรื่อง cut out ก่อนนะครับ แล้วต่อไปอย่างไรเดี๋ยวเราอาจจะลองมาทำดูคร่าวๆแบบง่ายๆดูก่อนนะครับ โอเคครับ